ปาดพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เบิ่งเอา เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็น ใจเย็นถอดก่อนโอ้โอ้ โอ้ ใจเย็นใจเย็นครับผมใจเย็นถอดก่อนถอดก่อนโอ้โอ้อย่าเพิ่งดิ้น บ่ได้นะครับบ่ได้ครับผม มามามา โอ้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 เดี๋ยวนะติดติดใส่ครับ โอ้ยโอ้ยมันจะหลุดครับผมจะหลุดแล้วมันจะหลุดแล้วใจเย็นใจเย็น โอ้ไม่แน่ไม่แน่ เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุดครับผม อุ้ยพี่น้อง ไงครับผมบักไง บักไงครับผมบักไง ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม ถ่ายตะลอนตะลอนครับผมตะนายห้วยราชมารายงานตัวครับ มาใส่คำอีกแล้วครับ พี่น้องครับผม สองมือ ร่วมทีมไปครับสองมือครับผม หลักกระพาดสองมือได้พ่อกินครับ ได้มือละสามตัวสี่ตัวข้าเจ้าหอบเป็นหอบ เสียปิกครับ มือนี้ได้ขอแยกครับผม มา บอลีล่อครับคำแล้ว ขอแยกครับ เพราะอย่างที่พลาดมาสองมือแล้วขอแยกนะครับผมอยากดังอยากดัง <laughs> โอ้ย ไปนั่นสองมือบ่บ่ได้สองมือเนาะ มา ไอ้ส้มสองมือบ่ได้สองมือ ขอแยกแล้วครับผม <laughs> ลองแยกมึงดูจะเป็นยังไงครับ แยกมึงดูแยกข้างมึงดูครับผม แล้วก็ลูก โอ้จับยากคักมันก็ได้ ขอแยกขอแยก เออไป ไปพี่น้องมา ต่อมามา ทำมือ มา พยายามเบ็ดครับผมพี่น้องมา ได้เวลายามเบ็ดครับผม มา ไป ติดตามครับผมอ่าลืมแนวใส่ปลา อย่าลืมอย่าลืมครับผม เออ หาปูหาปลาอิหยังก่อนล่ะ ลืมของ จะวางข้องสิได้ปนเพิ่นว่าครับผม มาได้แล้ว ปะปะปะมามามาได้เวลาได้เวลาครับผม โอ้ย มื้อนี้ใส่เบ็ดบ่หลายนะครับผมโอ้ยเหียยังยังเสยอยู่ มื้อนี้ใส่เบ็ดแค่ สี่สิบครับ ใส่เบ็ดแค่สี่สิบหลังครับผมไป เรื่อยๆครับมา เพราะว่าเมื่อยครับ เมื่อยง่วงนอนครับผม หลายมือซ้อนกัน โอ้ย เหียหลอนซื่อๆครับผมพี่น้อง อ๋อเดี๋ยวไปใส่เหยื่อไว้ครับ ครับผมพี่น้อง ส่งบ่คือตั้งเมื่อคืนนี่ครับผม เลยผมเลยเป็นเบื่อเบื่อครับ บ่ถ่ายฮอดคลิปครับผมเมื่อคืนนี่จบไปซื้อเลย <laughs> บ่ได้หยังเนาะ เช้ามานี่ผมก็ว่าบ่ได้ย่างเก็บครับผมพี่น้อง นี่หลังสุดท้ายแล้วครับ โอ้ยเบื่อแท้เนาะรู้สึกว่า ผมสิเบิด ไอ้ เบิดความมันแล้วครับ แยกกับหมู่ไอ้ไปไป แต่กี้ไปผู้เดียว ก็ได้ครับผม พอไปร่วมหมู่สองมือบ่ได้ครับ นี่ก็คือกันอีกแล้วครับผม ว่าจิมาแน่ว่าแยกกับหมู่มาแน่ครับผมกับเสี่ยปิ๊ก แต่เมื่อคืนบ่ได้จักตัวครับจนว่าสิบ่ถ่ายบ่ถ่ายครับผม <laughs> บ่ถ่ายคลิปครับเบิ่งเอานี่ อันนี้ก็ดีดอยู่นี่ โอ้ยตายตายตาย เฮ็ดจังไดเอา โอ้ ว่าหมานเบิดแล้วบ่ <laughs> สงสัยว่าหมานผมเบิดแล้วครับพี่น้อง นี่จนบ่ถ่ายคลิปครับมื้อเช้านี่มาฮอดก็เก็บเก็บเลยครับ แต่ว่ามีช็อตเด็ดครับผม พี่น้องผมย่างไปเบิ่งแล้ว ผมลองย่างไปสุดลองเบิ่ง มีช็อตเด็ดครับผม ว่าสิบ่ถ่ายอะนะ จำเป็นก็เลยต้องถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับผม นี่มันเหลืออยู่บ่กี่หลังนี่ครับ ยินเสียงดินบ่ครับผมข้างหน้า ยินเสียงดินบ่ครับ <laughs> ว่าสิบ่ถ่ายแล้วนะครับผม <laughs> มีช็อตเด็ดให้พี่น้องเบิ่งครับผม โอ้ย ยังหมานอยู่ครับ พี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผมมา พี่น้องมาอีพาไปเบิ่ง มาพาไปเบิ่งครับผมมามาตามมาครับผมตามมาเบิ่งช็อตเด็ดครับ มาเบิ่งช็อตเด็ดมาเบิ่งช็อตเด็ด ว่าจิบ่ให้พี่น้องว่าจิบ่มีให้พี่น้องเบิ่งครับผมมื้อนี้ อ่ามันสิเบิดหมานครับผมแต่ว่า บ่แม่นครับผมพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ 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 ขั้นโกงอยู่นี่ครับผม เออเบิ่งเอาครับนี่ขั้นโกงอยู่นี่ครับ เออ พี่น้องเบิ่งเอาครับผม นี่ครับ <laughs> เป็นไงครับผมขั้นโกง พี่น้องพ่อเห็นหยังบ่ครับผม พ่อเห็นหยังบ่ครับอยู่ข้างล่างนะครับผม เออเบิ่งเอาครับผมอยู่ข้างล่างครับ เอ้ย ว่ามันงูเหลี่ยมกินเบ็ดครับผมพี่น้อง บ่แมนครับเอ้ยเบิ่งเอาครับผม เห็นบ่ครับ เห็นแล้วไปครับผม อาจจะบ่เห็นครับ เดี๋ยวผมจะผมจะพาเขาไปเบิ่งใกล้ๆครับผมพี่น้องมามามา เบิ่งครับผมว่ามันตัวใหญ่หรือตัวน้อย โอ้ยวานสิบ่ได้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ นำไปครับผมนี่ขั้นโกงอยู่นี่ครับบุญสายมันตึงลงไปครับผม เห็นบ่ครับโอ้ยบักไงครับผมบักไง โอ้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 เบิ่งเอาครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องลงไปเบิ่งใกล้ๆครับผม สายตึงลงไปเห็นบ่ครับผม ฮะ พูน เบิ่งเอาครับผมอุ้ย เป็นกิโลแท้ครับผมตัวนี้เป็นกิโลแท้เบิ่งสายตึงลงไปครับผม อื้อ เห็นไงครับ บักไงครับผมบักไง อื้อ อุ้ยป่าตัวนี้ครับผม เฮ้ยลงไปใกล้ก็ดู ซ้ำใดครับผม ซ้ำใดครับผมโอ้ยเบิ่งเอาครับผมหัวมัน อื้อ คืออยู่ครับผม ถือ เขาล่องตาครับมันเล่ไปอยู่พี่น้อง เออ เออ บักไงครับผมพี่พี่พี่ เบิ่งเอาครับผมเออ โอ้ย อย่างนี้มันต้องปาดครับผมปาดปาดปาดและปาดครับ โอ้ อ่อนซ่อนครับผม โชว์โดนๆนะครับ พึ่งสิมาน้ำตัวใหญ่ๆน้ำกระเจ้านี่ต้องโชว์โดนๆครับผม <laughs> เออ อุ้ย สุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวจะจับ ที่ยกขึ้นมาครับ โอ้ ลืมครับผม ลืมถุงมาใส่พุ่นว่างไปพุ่น <laughs> พี่น้องมามาเอาถุงก่อนครับผม โอ้ ว่าจะได้ถุงเปล่ากลับบาทบอแมนครับผม เออเออเออ ใส่เบ็ดสี่สิบหลังครับมือนี้ ขึ้นนี่ มาใส่คำคำครับผม บ่หมานไว้เมื่อคืนนี่กลับบ้านซื้อเลยจนบ่ทายครับ เช้านี้ก็บ่ทายครับผม ว่าบ่คือ แต่ว่า นี่มาหมานให้อยู่นี่ครับ เบ็ดอยู่ข้างหน้าก็เหลืออยู่ครับผมประมาณ เอ่อสี่หาหลัง คันได้ตัวนี้แล้วนี่เดี๋ยวผมจะย่างไปเบิ่งคันบ่ถือผมก็บ่ทายครับ <laughs> เออบ่ถือบ่ทายครับผมพี่น้อง มา โอ้ยเบิ่งเอาครับผมใหญ่ส่ำใดปาดพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เบิ่งเอา เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็น ใจเย็นถอดก่อนโอ้โอ้ โอ้ ใจเย็นใจเย็นครับผมใจเย็นถอดก่อนถอดก่อนโอ้โอ้อย่าเพิ่งดิ้น บ่ได้นะครับบ่ได้ครับผม มามามา โอ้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 เดี๋ยวนะติดถือใส่ครับ โอ้ยโอ้ยมันจะหลุดครับผมจะหลุดแล้วมันจะหลุดแล้วใจเย็นใจเย็น โอ้ไม่แน่ไม่แน่ เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุดครับผม อุ้ยพี่น้อง บักไงครับผมบักไง บักไงครับผมบักไง มา ให้ได้ดีใจน้ำกระเจ้าได้ครับผม ได้ตัวแง่น้ำกระเจ้าจักเทียนะครับ โอ้ต้องเอาเขาใน ถุงก้อนครับผมอันตรายครับผมพี่น้อง อันตรายอันตราย ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ว่ามันดิ้นจนเมื่อยครับ โอ้ยพี่น้องครับผม มึงเอาครับ กำมองหุ่มเลยครับผมนี่ มึงเอาอื้อ ไงครับผม <laughs> อื้อกูนะ ปลดก่อนครับ คาตะคุยเลยปลดดินงานเขาเลยครับ ขอตาครับผม ขอตาพี่น้องขอตา บ่ได้เว้ยเพื่อความมั่นใจครับ กำทั้งกระสอบเลย เออ โอ้ ปลดยากครับผม อย่าขาบไว้ไหมล่ะห่วย มันขาบครับผม <laughs> อ้าแม่ อือ อ่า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  ปลาข้อนี่กัดไว้เพิ่มหยังได้ครับผม กัดเลยดิเคยกัดมาเลยดิ มันงับมันงับครับผมห่วยเรียบร้อยครับ อุ้ยพี่น้องเลย ตัวเดียวก็คุ้มแล้วครับมือนี่สี่สิบลังเอง อีกสี่หาลังเดี๋ยวจะย่างเบิ้งคันบ่ คันบ่ถือกับที่บ่ทายครับโชว์ตัวเดียวก็พอครับผมนี่โคตรหมานแล้วครับ เออ ไปเบิ้งก่อนครับผม พี่น้อง ย่างเบิ้งก่อนเลยครับ <laughs> ดีใจนะครับผม บ่ถือกับบ่ทาย <laughs> เออ เกือบล่ม พี่น้องเอ้ยบ่ว่าจะเกือบล่มแล้วครับล่มแล้วครับผม โอ้ยดีใจร้ายจนล่ม มา อื้อ ลืมเอิ้นขวัญครับมาเด้อขวัญเอ้ยพี่น้องได้ปลาคอใหญ่ครับผม <laughs> เออย่างไปเบิ่งแล้วครับบ่ถือหรอกครับผม นี่ ห้อยพันอยู่แต่ว่าบ่ถือบ่สนใจครับผม นี่ บ่สนใจครับถือบ่ถืออยู่บ่อยู่ก็ได้ครับได้ตัวใหญ่แล้วครับผม เออ พูดอีกหลังหนึ่งครับโอ้ย ตัวเดียวคุ้มแล้วครับมือนี้ เออเออเออ คุ้มแล้วคุ้มแล้วตัวเดียวมือนี้ครับผม คิดว่าจะบ่ได้หยังพุ่นแล้ว เออ เมียคำปั่นตัดหญ้าพวดพวดอยู่พุ่นครับ เอ้ยหมานหมานครับมันหมาน มันหมานครับมันหมาน เออ เออดีนะครับผมมีช็อตเด็ดให้พี่น้องได้เบิ่ง โอ้คำบด มาฟุกได้นี่บ่ได้ให้ลงให้พี่น้องเบิ่งหรอกครับมื้อนี้ บ่ถ่ายแต่มื้อคืนนี่ครับผม ไปเบิ่งแล้วบ่คือเนาะ <laughs> เออเยี่ยหัวตะบ่หลอนหลอนบ่กี่หลังเองกาบ้านแล้วครับผม เอ้ย เอ้า เออ โอ้พอได้ล้างอยู่ลืมล้างครับผมเดี๋ยว ล้างก่อน ล้างเบ็ดกันแม่ ได้ตัวใหญ่อยู่ ล้างไว้ครับล้างไว้ <laughs> สุดยอดสุดยอด เออสี่สิบหลังครับใส่เมื่อคืนนี่ว่านนี่มาคำคำครับผม สี่สิบหลังหมานตัวหนึ่ง โอ้ เดี๋ยว ช่วยอีกอยู่บ่ครับผมพี่น้องอยากเบิ่งอีกบ่ครับ ฮะเบิ่งอีกอยู่บ่ ต้องเบิ่งแล้วครับผม ใช้กำหัวนี่เบิ่งครับนี่ หัวมันครับ โอ้ยบักไงบักไงครับผม โชคดีไป โชคดีครับผม มีช็อตเด็ดให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่เอ้าพี่น้องครับ กลับบ้านครับผมเนี่ยกลับบ้านครับบ้านได้มัดไอ้เบ็ดอยู่ครับผม เดี๋ยวมัดเบ็ดก่อนครับ ดีใจที่ล่ะ ดีใจที่ครับจดหมายบ่แม่นครับผม <laughs> ดีใจ ได้ปลาค่อใหญ่ครับผมโอ้ บ่คิดบ่ฝันเลยครับผม บ่มาแล้วนะเมื่อคืนบ่มาแล้วครับ เออ สุดยอดตัวเดียวก็ พอแห้งแล้วครับได้ตัวเดียวพ่อสี่สิบหลังเองเดี๋ยวมือเลี้ยงไปไหมครับ เอ้า ได้ละนี่ใส่ครับผมพี่น้องครับผม พอตัวกลับบ้านครับ ได้ปลาคอใหญ่ไปต้มไปแกงครับผมคิดว่าจิบ่ได้ อันไปใส่ผู้เดียวก้อนหนานั่นตึกดีขนาดครับไปน้ำกระเจ้าสองมืออาดลาดเลยครับผมดวงบ่มี มือนี้ก็คิดว่าจิบ่ได้นะครับ คล้ายๆว่าดวงเริ่มกลับมาครับผมพอแยกออกมาได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับผมติดตามครับผม ถ่ายตะลอนตะลอนครับผม นายหวยราดครับ กลับบ้านแล้วครับผมสวัสดีครับผม เบื่อตะลอนนี่นะจะตัด ไป กลับบ้านครับ ตาติดบ่ล่ะนี่ นั่น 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 ไปเลยไปนะครับผม